ชูก้าร์บีท น้ำตาลทางด่วน ช่วยลดการหลุดร่วงของดอกและผลในสภาวะวิกฤต ช่วยขยายขนาดของผล ในสภาวะวิกฤตเช่นนี้นะครับ ทั้งมีแดด ทั้งมีฝน ฟ้าครึ้มติดต่อกันเป็นเวลานานหลายๆวัน ซึ่งจะทำให้พืชอยู่ในสภาวะวิกฤตไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ โดยเฉพาะทุเรียนในช่วงติดดอกออกผลนะครับ ซึ่งจะต้องมีตัวช่วยเพื่อให้พืชพ้นสภาวะวิกฤตในสภาวะอากาศที่แปรปรวน ยิ่งในช่วงติดดอกออกผลนะครับ จะส่งผลให้ดอกและผลหลุดร่วงได้นะครับ แนะนำชูก้าร์บีท น้ำตาลทางด่วนซอร์บิทอล ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคไฟทอปธอร่า เพราะว่าเชื้อไฟทอปธอร่ามีเอนไซม์ที่ใช้ย่อยน้ำตาลชนิดนี้นะครับ ซึ่งชูก้าร์บีทนี้นะครับเป็นสูตรที่ช่วยให้พืชนำไปใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องสังเคราะห์แสง ปลอดภัยไม่เป็นแหล่งอาหารของโรคพืช เป็นอาหารของพืชในช่วงวิกฤต เช่นในกรณีที่มีฟ้าปิดหลายวัน ช่วยลดการหลุดร่วงของดอกและก็ผล และยังช่วยในการบำรุงต้น ขยายขนาดของผล เพิ่มความหวานของผลผลิตได้อีกด้วยนะครับ สนใจชูก้าร์บีท น้ำตาลทางด่วนซอร์บิทอล ช่วยลดการหลุดร่วงของดอกและก็ผล ในสภาวะวิกฤต ช่วยขยายขนาดของผล กดซื้อที่ตะกร้าสินค้าได้เลยจ้า